180 บาท ผ้าป่าสายบ้านหนองตะเยา 910 บาท ผ้าป่าสายบ้านหัวลิง 4,410 บาท ผ้าป่าของสายคุณวิทูล เจริญสิริ 2,499 บาท เมื่อวันก่อนนะครับ ตักบาตรพระ ตักบาตรวันพระ
จ้า
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3
เดี๋ยวน้องก็
3,114 บาท ผ้าป่าสาย
มาวันนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ
คุณชวา 1,040 บาท และผ้าป่าสายคุณจินตนา พิมพ์เภา 1,129 บาท ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขณะนี้ผ้าป่าอีกหลายสายหลายคณะ พ่อแม่พี่น้อง คลื่นมหาชนสายบุญนะครับ ก็กำลังหลั่งไหลเข้าสู่วัดบ้านสวายตางวน ขอต้อนรับทุกท่านครับ
โรงทานโม
นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ได้ไปร่วมหยิบโรงทานของคุณพิชัยนะ
ได้ยัง ได้ยัง ไม่มี มีแต่ของมะขามเทศซื้อเอง
เด็กหญิงพลอยขวัญ เจิมสิรินะครับ ต่อแถวกันยังน่าดูเลยครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณโรงทาน
นะครับ ที่พี่น้องเอาไปร่วมรับของนะครับ เครื่องดื่ม
บริการอย่างทั่วถึงนะครับ วันนี้มีโรงทาน
ไอศครีมเทนโน
สองถังใหญ่โดยพ่อหน่วยแม่ยิ้ม นางสาวละไม มะลิซ้อน ไอศกรีมสองถังใหญ่ แล้ววันนี้มีมาแล้วนี่ ก็อาหาร
รับกันไปครับ ไอศกรีมของคุณแม่ยิ้มคงจะมาถึงแล้วนี่ ไอศกรีมคุณแม่ยิ้ม มะลิซ้อน ของพ่อหน่วย มะลิซ้อน นางสาวละไม มะลิซ้อน
โรงทานอีกหลายคณะเดินทาง
มาแล้วนะครับ ไอศกรีม ไอศกรีมของพ่อหน่วยแม่ยิ้ม นางสาวละไม มะลิซ้อนนะครับ เปิดแล้วนะครับ อยู่ด้านเต็นท์
ยายเจี๊ยบ
ของกองอำนวยการ
แล้วหรือยัง
รับผ้าป่านะครับ กองอำนวยการต้อนรับผ้าป่าตรงนี้นะครับ เปิดเหมือนกัน เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ ส่วนเจ้าภาพที่ยังไม่ได้เปิดนั้น ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ อาจจะภาคบ่ายก็มีนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ
พี่น้องเอ้ย
เอา ขอประกาศประชาสัมพันธ์ดังนี้นะครับ ให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวชมได้รับรู้นะครับ ทุกสิ่งอย่างนะครับ เพื่อความสะดวกของท่านนั่นเองนะครับ หรือว่าท่านจะทานข้าวกับครัวกลางนะครับ ของวัดบ้านสวายตางวนนะครับ ก็มีแม่ครัวก็คงจะปรับปรุงหรือว่าปรุงอาหาร หุงข้าวปลาอยู่ที่ครัวใหญ่นะครับ ก็คงจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ขอบคุณแม่ครัวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อช่วงเมื่อคืนเนี่ยคงจะตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ ประกอบอาหารถวายพระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเช้า พร้อมกับฉันภัตตาหารเพลครับ แม่ครัวหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ขมักเขม้นอยู่กับการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีทุกคนนะครับ ที่อยู่จุดตรงแม่ครัวตรงนั้นนะครับ ชื่นชมอย่างสูงเลยทีเดียวครับ ชื่นชมท่านมาก ท่านอุตสาหะนะครับ ท่านเก่ง ท่านมีความตั้งใจช่วยเหลือ หรือว่ามีจิตอันเป็นกุศลนั่นเอง
จะได้ไหมเนี่ย
บุญกุศลนั้นที่ท่านรับไปนะครับ เพราะว่าท่านมีเมตตากรุณาอยู่แล้วนะครับ และสิ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณแห่งนี้ก็คุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับ ให้ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็พี่น้องก็คงเดินทางกันมาจาก
หมดหรือยัง หมดแล้วบ่ หมดยังนาง <laughs> หมดหรือยัง <laughs> อ้าว หมดจ้อยไม่ได้